ยายมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมามา นี่เร็ว
ยายเขารีบไหม
รีบ
ยายเขารีบไหม
ยายไม่รีบหรอก
ยายไม่รีบ ยายสบายสบาย
ปล่อยไว้เลยปะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตามหาเอา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ พาคุณยายนะคะ มาร่วมงานนะคะ น้องสงกรานต์นะคะ จะย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านน้องสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณยายนะคะ วันนี้น้องสงกรานต์นะคะ ชวนมากินผลไม้นะคะ นี่ก็ถึงแล้ว
เอ่อพอให้ปลายไอ้สงกรานต์มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข คือพอหลวงนำมาแล้ว เออขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เอ่อจีบนะก็อันเต้นรุดไหลเต้นนลองอันตะเกจีบุจีโอ้ยจะอันดิงเกิดกระเตากระตายก็กูอาจะเอ็มมังมีสีสุขกิจงเงจงอมจีดู เออ อ่ะ เชิญท่านไปอยู่
เลย
ยายอยากได้คอกแบบนี้เหรอ
อยากอยากได้คอกนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> ทำคอกแบบนี้ให้คุณยายแล้วก็จะปล่อยคุณยายเลย
ระยะทางอีกไกลครับทานยาไปเรื่อยๆ
คุณยายบัวลอยนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ วันนี้ไปต่อที่ป่าเลยนะคะ
ป่าเลยไปพักผ่อนอยู่ที่ป่าเลย
ไปพักผ่อนอยู่ที่ป่าก็อยู่ใกล้กับบ้านสงกรานต์นะคะ ประมาณ
เดินห้าทีสิบนาทีก็ถึงแล้ว
ห้านาทีนะสิบนาทีนะคะประมาณไม่เกินสิบนาทีเนาะ
อ่าเดินกินไป
ถ้าเดินกินไปเรื่อยๆก็ไม่เกินสิบนาทีนะคะ อันนี้ก็กิน <laughs> หญ้าที่น้องสงกรานต์ตัดให้ก็ไม่กิน
ไม่กิน
<laughs>
ยายมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมามา มานี่เร็ว มานี่สิครับคุณยาย มา ต้องให้เดินไปตามใช่ไหม มานี่มาจะได้รีบ
ก็อยากกินต้นนี้นี่
จะได้รีบไปพัก ต้นนี้มามามาคุณยายมานี่เร็ว ไปถึงที่พักแล้ว
มาแล้วได้กระดูกมาด้วย <laughs> กระดูกอะไรนี่ต้นต้นต้นถ่อน นะคะ ได้กระดูกมาด้วยนะคะ ต้นถ่อนนะคะ
ถอนต้นทอน
มาแล้ว <laughs> ดูน้องซ้ายน้องขวานะคะ ก็มารับด้วยนะคะ ตอนนี้โตแล้วนะคะ น้องหมานะคะ ที่พ่อควานนะคะ เลี้ยงไว้นะคะ ก็จะเอาข้าวมาให้กินทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ สองเวลาเนาะนะคะ นี่นี่โตแล้วอ่ะคุณยายได้กระดูกมาด้วย <laughs> ไปค่ะคุณยาย
ยาย มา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 
เออ อี ฟันยังแข็งแรงนะคะ
มานี่เร็ว
ฟันยังแข็งแรง
เยอะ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 
ต้นไม้นะคะ ต้นไม้สองต้นนี้นะคะ ผ่านไม่ได้นะคะ ต้องถูนะคะ ลูกขวัญก็รีบไปทำงานต่อนะคะ แต่คุณยายก็
ยายไม่รีบให้เราเลย
<laughs> คุณยายไม่รีบเลย ก็แล้วแต่คุณยายนะคะ <laughs> อ่าค่ะ <laughs> ต้นไม้สองต้นนี้นะคะ คือคุณยายผ่านไม่ได้นะคะ ต้องถูนะคะ ถูทุกครั้งนะคะ ที่เดินผ่านทั้งไปทั้งกลับนะคะ อยู่ข้างใน <laughs> พี่แชมป์เขารีบไหม
รีบ
ยายเขารีบไหม
ยายไม่รีบหรอก
ยายไม่รีบ ยายสบายสบาย
ปล่อยไว้เลยปะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตามหาเอา
<laughs> ว่าจะปล่อยให้คุณยายอยู่นี่นะคะ เย็นๆจะมารับ <laughs> ไม่รีบจ้า ยายไม่รีบ อะไรคะน้องขวาน โอ้เป็นสาวแล้วตอนนี้
ไม่ใช่หลับแล้วบอกยืน
เย็นนะคะ ลมเย็นสบาย เย็นมาก อากาศตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เย็น ก็ถูไปเรื่อยๆค่ะ ยายไม่รีบนะคะ ลูกควานจะรีบก็ช่างลูกควาน แต่ยายไม่รีบ เออ ถูถู เออ เออ คนหล่อ <laughs> แต่ยายไม่รีบ
ต้องเอาไว้นี่เลย ตอนเย็นก็ค่อยมารับ ไม่ต้องมัดปล่อยไว้เลย
ตอนเย็นมารับ ปล่อยไว้
มาตามหาไม่ใช่มารับตอนเย็น
ปล่อยไว้ก็ตามหาไม่ไม่ไกลหรอก <laughs> อยู่แถวนี้แหละ อ่ะ บางทีก็จะเดินกลับบ้านเองด้วยซ้ำ
ยายมานี่เร็ว มามามา มานี่มา มานี่มา เร็วนะ ว้าว ถึงแล้วนะครับคุณยายอ๋ออ๋ออ๋อ
ถึงแล้วค่ะที่พักของคุณยายนะคะ
บ้านพักคุณยาย
เป็นที่ประจำนะคะ เป็นรีสอร์ทส่วนตัวนะคะ อยู่กลางป่าร่มรื่นค่ะ เย็นสบายนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ นะคะ เป็นที่ประจำนะคะ เมื่อเช้าเช้านะคะ เช้าก็อยู่ที่สวนนะคะ กินหญ้าอิ่มนะคะ สายๆนะคะ พ่อควานก็จะพามาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายมาอยู่ที่ป่านะคะ ได้เดินนะคะ ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ ก็นะคะ วันนี้นะคะคุณยายก็ได้มาพักนะคะ หลังจากที่ไปร่วมนะคะ ไปร่วมงานนะคะ ร่วมงานน้องสงกรานต์นะคะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะ ก็ กลับมานะคะ ก็มาพักผ่อนอยู่ที่สวนนะ เอ้า อยู่ที่ป่านะคะ พักผ่อนอยู่ที่ป่านะคะ ตรงนั้นนะคะคุณยายก็จะมีเพื่อนนะคะ นั้นพลายสมบูรณ์นะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ โอ้โห ดูหน้านะคะ หูผึ่งมากเลย นะคะ ก็จะพาคุณยายอยู่ที่ ป่านะคะ เย็นๆเราก็จะพามารับคุณยายกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้คุณยายนะคะ อยู่ที่เย็นๆนะคะ เพราะว่าอยู่ที่สวนนะคะ หลังคาก็กลัวคุณยายร้อนนะคะ แต่ถ้าได้มาอยู่ที่ใต้ต้นไม้เย็นๆนะคะ คุณยายก็จะสบาย รู้สึกสบายนะคะ แล้วก็ นะคะเราเก็บนะคะ นี่ถ้าเป็นน้องหมาก็จะเป็นกระดูกนะคะ ที่คุณยายนะคะ หักมานะคะ ตอนแรกนะคะ แล้วคุณยายไปถูตัวแล้วก็คุณยายทิ้งไว้นะคะ แล้วลูกควานก็เลยเก็บมาให้คุณยายนะคะ คันยังดีอยู่นะคะ ตัดต้นไม้ได้ ตัดต้นไม้ได้นะคะ นี่นะคะ
โอเคถ่ายภาพเรียบร้อย
โอเค เหลือสร้อยคอจ้า <laughs> นี่นะคะ ถือมาให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายหักมาตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ข้างทางนะคะ
แต่ไม่ดื้อเลย
ตอนนี้ก็จะถอดสร้อยคอให้คุณยายออกก่อนนะคะ
ใส่คอทองดำเหรอ
<laughs> สร้อยคอนี้ได้มาจากตั้งแต่ดำเนิน ตั้งวันจังหวัดอยู่จังหวัดกาญดำเนินสะดวก แล้วก็กลับได้กลับมาอยู่บ้านค่ะ สร้อยทอง สร้อยคอทองคำ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณยายบัวลอยนะคะก็ขอตัวไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เรากลับจากนี่เราก็จะเอาหญ้ามาให้คุณยายต่อนะคะ นี่ก็นี่ไม่กินแล้วนะคะ คุณยายก็จะกินหญ้าตอนเช้านะคะ พ่อควานไปตัดหญ้าใบข้าวนะคะ ใบข้าวมาให้คุณยายบัวลอยนะคะ ก็จะเอาใบข้าวมาให้คุณยายนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลอยด้วยนะคะคุณติดตามนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ ให้คุณยายด้วยนะคะคุณฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ คุณยายบัวลอย Family นะคะ แล้วก็คุณยายมีเพจ Facebook นะคะ คุณยายบัวลอย Family เช่นกันค่ะ ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลอยด้วยนะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ <laughs>